สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะแอดมินจะพามาสรุปแนวทางนะคะฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะของวันที่สองนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่สามกันนะคะเราก็มาสรุปกันก่อนนะจ๊ะแอดมินก็สรุปไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าแอดมินพูดผิดนะคะก็เลยต้องลบคลิปใหม่อัดคลิปรอบสองขึ้นมานะจ๊ะ แนวทางฮานอยนะคะสามนอยมัดรวมนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะแปดแปดนะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างสี่สิบก็มาเนาะมาตัวเน้นมาตัวตรงนะคะ นอยพิเศษก็เข้านะคะเข้าตัวเน้นแต่เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างห้าห้านะคะหลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะห้านอยปกตินะคะมีหกสี่กับเจ็ดศูนย์นะคะหลุดนะคะตัววิ่งหกมานะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะห้าสองนะคะก็หลุดไปนะจ๊ะศูนย์ศูนย์ก็หลุดนะคะพี่น้อง สรุปเข้ามาสองนอยนะคะนอยเฉพาะกิจเข้าล่างนะคะนอยพิเศษเข้าบนนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า ห้าน้อยสามน้อยมัดรวมนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่หก สาม หนึ่ง เจ็ดนะคะ เอา ป๊อบนี่ ตัวที่แอดมินบวกลบคูณหารมาได้นะคะก็จะมี เก้า เจ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ เก้า แล้วก็จะเป็น แปด หก แล้วก็จะเป็นแปด เก้านะคะที่จริงเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่ไม่เป็นไรแอดมินเอามาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ็ด แปดนะคะพี่น้อง เจ็ด แปดนะคะ ห้าแปด เจ็ดหก สี่ห้านะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะก็จะเป็น หนึ่ง เจ็ด เก้าหนึ่ง สองสาม หก สองนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปดเก้านะคะ แล้วก็ เจ็ดแปด สองสามนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า